แฉกัมพูชา กุข่าวลวง หวังเสี้ยมให้เกลียดไทย เพื่อกลบข่าวชาวเขมร แห่ประท้วงหนักก่อนเลือกตั้ง ก็มามุกเดิมๆนะครับ ที่พอกัมพูชาเนี่ยกำลังจะมีการเลือกตั้งใหญ่คราใด ก็มักจะมีการกุข่าวเสี้ยมให้เกลียดประเทศไทย เพื่อหวังผลทางการเมืองแทบทุกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยเสี้ยมกันถึงขนาดที่ชาวเขมรเนี่ยแห่ไปเผาสถานทูตไทยมาแล้วครั้งหนึ่ง และถ้าใครอยากให้ย้อนความเล่าไปถึงเหตุการณ์เผาสถานทูตไทย ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดๆไป และการปั่นหรือการเสี้ยมชาวเขมรหัวอ่อนแบบนี้ มันก็ได้ผลแทบทุกครั้งเช่นกัน โดยก่อนหน้านี้นะครับ ทีมปั่นข่าวของกัมพูชาเนี่ยได้พยายามปล้นวัฒนธรรมหลายอย่างของไทย ด้วยการเคลมสารพัดไม่ว่าจะเป็นมวยไทย ชุดไทย หรือแม้กระทั่งบุคคลที่มีชื่อเสียงของไทย จนมาถึงดราม่าต่างๆของซีเกมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ซึ่งปกตินะครับซีเกมเนี่ยเราจะไม่นิยมจัดกันในฤดูร้อน แต่กัมพูชากลับเลือกจัดในช่วงเดือนพฤษภาคม ก็เพราะว่าถ้าไปจัดช่วงหลังฤดูฝนเนี่ยก็จะเลยวันที่กำหนดเลือกตั้งในเดือนกรกฎาคมไปแล้ว จนฝ่ายค้านของกัมพูชาหลายคนออกมาฟาดว่านายฮุนเซนใช้เงินภาษีของชาติอย่างฟุ่มเฟือยเพื่อหาเสียงเลือกตั้ง โดยที่ไม่ต้องใช้เงินของตัวเองสักบาทเดียว ซึ่งเมื่อจบซีเกมไปแล้วนะครับ ก็นึกว่าปฏิบัติการเสี้ยมของกัมพูชาเนี่ยจะจบลงไปด้วย แต่อยู่ๆในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสื่อกัมพูชาหลายสื่อพากันตีข่าวว่าประเทศไทยเนี่ยอ้อนวอนขอให้กัมพูชาเปิดด่านเขาพระวิหาร เพื่อให้นักเดินทางขึ้นไปเที่ยวชมกันได้ จนชาวเขมรหลายคนแห่กันมาคอมเมนต์ถล่มประเทศไทย โดยที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีข่าวใดๆจากประเทศไทยเลย ว่าไปขอร้องหรืออ้อนวอนให้เปิดด่านขึ้นเขาพระวิหารตั้งแต่ตอนไหน โดยเนื้อข่าวของสื่อกัมพูชาทุกสื่อจะประโคมข่าวไปในแนวเดียวกันว่าทางการไทยเนี่ยขอให้กัมพูชาเปิดด่านเขาพระวิหารตรงจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเปิดให้นักเดินทางได้ขึ้นไปท่องเที่ยวชม บางสื่อเนี่ยเสี้ยมไปถึงขนาดที่ว่าหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ตีข่าวว่าวัดเขาพระวิหารตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทย โดยมีชาวเขมรบางคนคอมเมนต์ไปถึงขั้นชื่อว่าทางประเทศไทยเนี่ยเข้าไปแก้ข้อมูลเส้นเขตแดนไทยกัมพูชาในอินเทอร์เน็ตเพื่อทำให้เขาพระวิหารกลับมาอยู่ในเขตแดนของประเทศไทย และแน่นอนครับเมื่อสื่อกัมพูชาเนี่ยพากันประโคมข่าวไทยขอเปิดด่านขึ้นเขาพระวิหารโดยไม่ได้นัดหมายกันสักขนาดนี้ชาวเขมรผู้มีความสุขกับการได้ด่าไทยอยู่แล้วก็สบโอกาสในการมาคอมเมนต์ด่าประเทศไทยกันอย่างมากมายหนุ่มเขมรคนนี้คอมเมนต์บอกว่าชาตินี้ซึ่งหมายถึงประเทศไทยนะครับเป็นชาติที่ไม่มีความละอายเพียงเพราะอยากได้ของคนอื่นทำตัวโลภมากและขอร้องว่าอย่าเปิดประตูจากฝั่งไทยเพราะเป็นชาติที่ทำลายเราไม่เคยคิดจะช่วยเราเลยสาวเขมรคนนี้คอมเมนต์บอกว่าศรีสะเกษเป็นของเขมรมาก่อนไทยปล้นของเราไปพวกเราควรช่วยกันไปยึดดินแดนของเราคืนมาชาวเขมรคนนี้คอมเมนต์บอกว่าถ้านักเดินทางอยากจะขึ้นไปเที่ยวเขาพระวิหารก็ควรให้เขานั่งเครื่องบินมากัมพูชาและขึ้นจากฝั่งเราเท่านั้นหนุ่มเขมรอีกคนคอมเมนต์บอกว่าใกล้จะได้ทำสงครามกันอีกแล้วซึ่งก็มีชาวเขมรบางคนที่เห็นด้วยกับการเปิดด่านเขาพระวิหารนะครับว่าก็ควรจะเปิดด่านนั้นนะเพราะชาวเขมรเนี่ยจะได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าประเทศบ้างแต่ก็โดนชาวเขมรด้วยกันเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ถล่มยับว่าถ้าเปิดเนี่ยเดี๋ยวประเทศไทยมันก็ส่งทหารขึ้นไปยึดหรอก ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับกองทัพโซเชียลของไทยก็ตามไปคอมเมนต์สวนกลับเช่นกันว่าสื่อหลักของไทยเนี่ยไม่มีสื่อไหนออกข่าวนี้เลยแต่สื่อกัมพูชาเอามาเสี้ยมกันรัวๆเพื่อหลอกเขมรด้วยกันเองและดูเหมือนฮุนเซนจะพยายามให้สื่อปั่นข่าวนี้เพื่อการหาคะแนนเสียงเลือกตั้งหนุ่มไทยคนคอมเมนต์ซัดชาวเขมรที่บอกว่าเตรียมมีสงครามกับไทยว่าสำนักข่าวนี้ปั่นเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ได้รบกันแต่คราวนี้อย่าเอานายพลมานั่งร้องไห้อีกนะในขณะที่คนไทยอีกหลายคนคอมเมนต์ไปในแนวเดียวกันว่าคนไทยเนี่ยจะอยากไปกัมพูชาทำไมปราสาทหินในไทยสวยๆก็มีอีกเยอะแหล่งท่องเที่ยวในไทยมีเพียบทุกวันนี้ปราสาทเขาพระวิหารทรุดโทรมจนแทบไม่เหลือความสวยงามอีกแล้วเหลือแต่ซากปรักหักพังเพราะตั้งแต่กัมพูชาได้ไปก็ไม่มีเงินไปบูรณะอะไรเลยปล่อยให้พังไปแบบนั้นแล้วยิ่งทางขึ้นเนี่ยอยู่ฝั่งไทยใครจะอยากไปขึ้นฝั่งกัมพูชาเพราะการเดินทางลำบากมากไหนจะต้องไปเสี่ยงกับแก๊งขโมยกระชากกระเป๋าชาวเขมรอีกส่วนพวกเขมรปากแจ๋วที่ด่าไทยก็เตรียมตัวรับผลของมันด้วยละกันเพราะต่อจากนี้คนไทยจะช่วยกันแจ้งจับพวกเขมรลอบเข้าเมืองส่งกลับไปให้อดตายอยู่ในประเทศนั่นแหละ และทั้งหมดนี้นะครับก็มาโป๊ะแตกตรงที่อยู่ๆเนี่ยนายฮุนเซนก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงเหตุการณ์เขาพระวิหารที่มีประเด็นกับประเทศไทยในครั้งนั้นพอดีอย่างกับนัดกันมาเลยนะครับโดยนายฮุนเซนได้เผยว่าเขานอนไม่หลับ 24 ชั่วโมงในสถานการณ์ชายแดนเขมรไทยจากปีค.ศ. 2006 จนถึงปีค.ศ. 2011 ซึ่งก็มีคนไทยผู้กล้าหาญนะครับเข้าไปคอมเมนต์บอกว่ากล้าพูดเนอะคนอะไรไม่หลับไม่นอนตั้งหลายปียังมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้และจากการที่นายฮุนเซนออกมาพูดถึงเขาพระวิหารในช่วงนี้พอดีนะครับทำให้นักวิเคราะห์ทางการเมืองของกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาแฉว่าสื่อกัมพูชาที่เป็นสื่อหลักทั้งหมดนั้นเอาแต่กุข่าวเสี้ยมชาวเขมรให้เกลียดประเทศไทยเพื่อกลบข่าวการประท้วงใหญ่ในกรุงพนมเปญซึ่งไม่มีสื่อหลักของกัมพูชากล้าออกข่าวการประท้วงเหล่านี้เลยรวมทั้งได้แฉว่าองค์กรหลักของกัมพูชานั้นไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญกกต.และสื่อต่างๆอยู่ในกำมือของนายฮุนเซนหมดแล้วโดยยกตัวอย่างถึงกรณีที่พรรคแสงเทียนโดนกกต.ไม่ให้ลงแข่งเลือกตั้งในครั้งนี้เพียงเพราะข้ออ้างว่าส่งเอกสารสำคัญไม่ครบแค่นั้นและเมื่อทางพรรคแสงเทียนเนี่ยได้ยื่นอุทธรณ์ถึงศาลรัฐธรรมนูญของกัมพูชาก็โดนศาลตีตกมาเช่นกันจนล่าสุดเนี่ยมีประชาชนที่สนับสนุนพรรคฝ่ายค้านออกมาร่วมชุมนุมประท้วงอย่างมากมายแต่สื่อในประเทศนะครับกลับไม่กล้าออกข่าวการประท้วงนี้เลยมีแต่สื่อต่างประเทศเท่านั้นที่นำทั้งคลิปและภาพถ่ายการประท้วงไปเผยแพร่ จนมีชาวเขมรที่เกิดปรากฏการณ์ตาสว่างเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายเช่นกันว่านายฮุนเซนคนนี้พยายามใช้ทุกวิถีทางสกัดฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้ตนเองและลูกชายได้รับเลือกตั้งและอยู่ในอำนาจไปนานๆรวมทั้งซัดชาวเขมรด้วยกันเองที่ยังเชียร์นายฮุนเซนอย่างหน้ามืดตามัวว่านายฮุนเซนคนนี้ปกครองบริหารประเทศกัมพูชามาอย่างยาวนานแต่ชาวเขมรเนี่ยกลับจนลงเรื่อยๆบางคนถึงขั้นไม่มีที่ดินทำกินเพราะโดนทางการเนี่ยยึดที่ดินเอาไปให้ต่างชาติสัมปทานกันหมดแล้วและพอเกษตรกรออกมาประท้วงก็ไปจับแกนนำเขาเข้าคุกยัดข้อหาเขาอีกจนชาวบ้านหลายคนทนไม่ไหวออกมาเดินขบวนประท้วงให้ปล่อยแกนนำ ก็ไม่มีสื่อไหนกล้าออกข่าวนี้เช่นกัน โดยนักวิเคราะห์ทางการเมืองคนนี้มองว่านายฮุนเซนหรือพรรคพวกใช้แผนเสี้ยมชาวเขมรเกลียดไทยนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วและก็ได้ผลทุกครั้งเพราะชาวเขมรหลายคนโง่หลอกง่ายอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยพอโดนยุเข้าหน่อยก็พร้อมที่จะเชื่อทุกสิ่งอย่างแล้วและเชื่อว่าการเลือกตั้งจอมปลอมครั้งนี้นายฮุนเซนก็จะชนะเช่นเคยเพราะพรรคฝ่ายค้านโดนขัดขวางไม่ให้ลงแข่งด้วยไปหมดแล้วส่วนอดีตนักการเมืองฝ่ายค้านหลักๆก็โดนจับยัดข้อหากบฏว่าเชียร์ต่างชาติให้เข้ามาครอบงำประเทศกัมพูชาไปเสียหมดเช่นกันรวมทั้งได้วิเคราะห์ต่ออีกว่าถ้านายฮุนเซนได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเขาจะส่งต่ออำนาจทั้งหมดไปสู่ลูกชายและเมื่อถึงตอนนั้นประเทศกัมพูชาจะยากจนมากขึ้นจนถึงขั้นอาจเกิดสงครามกลางเมืองได้เพราะคนจนจะเริ่มทนไม่ไหวการประท้วงจะรุนแรงขึ้นและถึงตอนนั้นต่อให้จับแกนนำไปขังก็ไม่สามารถหยุดชาวเขมรที่โกรธแค้นลงได้พร้อมยกตัวอย่างสงครามกลางเมืองในอดีตที่ประชาชนชาวเขมรต้องออกมาฆ่าฟันกันเองก็เพราะคนรวยคนที่มีอำนาจเนี่ยเอาแต่กอบโกยแบบนี้อีกทั้งยังวิเคราะห์ถึงประเทศไทยด้วยว่าคนไทยสมัยนี้เขาแชร์ข่าวถึงกันรวดเร็วมากและถึงแม้ว่ารัฐบาลไทยจะไม่แสดงทีท่าอะไรกับการที่กัมพูชาหวังผลทางการเมืองด้วยการใส่ร้ายไทยต่างๆนานาแต่อย่าลืมว่าถ้าประชาชนคนไทยหรือนายจ้างตลอดจนเจ้าของโรงงานเขาร่วมมือกันไม่เอาแรงงานเขมรขึ้นมาก็ต้องยอมรับผลของการเสี้ยมในครั้งนี้ว่าเป็นฝีมือของนายฮุนเซนนั่นแหละตัวการ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต